ก็ในในเทปนั้นเป็นเทปวันแม่ฮะ ก็เชื้อเชิญคุณแม่ของผู้แข่งขันพิธีกรกันชนิดที่ว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียว แน่นอนครับว่าเป็นเหตุการณ์วันแม่แห่งชาติที่ครบทุกรสชาติในยุคหนึ่งของชิงร้อยชิงล้านนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ ทุกวันแม่ครับ มันก็ต้องมีเซอร์ไพรส์ครับ เรื่องการเซอร์ไพรส์ของแขกรับเชิญเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในรายการที่เป็น Variety Talk Show นะครับ แต่ถ้าเป็นในยุค เก้าสิบ ช่วงปลายๆเนี่ยการเซอร์ไพรส์ของแขกรับเชิญเนี่ยมักจะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นในบรรดาที่เป็นรายการเกมโชว์ หลายๆครั้งก็จะมีการเซอร์ไพรส์หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันได้ตั้งตัวบ้างเซอร์ไพรส์แบบ มีการหักหลังนู่นนี่นั่นคือมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนั่นแหละของการเซอร์ไพรส์แต่หนึ่งในการเซอร์ไพรส์ที่ถือได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์แบบ อบอุ่นด้วยเสียน้ำตาด้วยแล้วก็ น่ารักด้วยก็คือวันแม่แห่งชาติครับหลายๆรายการในช่วงเทปที่มีวันแม่แห่งชาติเนี่ยก็จะมีการเซอร์ไพรส์หลากหลายรูปแบบกันไป เช่นเดียวกับรายการชิงร้อยชิงล้านครับก็มีการเซอร์ไพรส์วันแม่แห่งชาติในยุคชาชาชา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คือวัน on air ของเทปนั้นและแน่นอนครับว่าเหตุการณ์สำคัญในเทปนั้นมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย เรียกได้ว่าเทปเดียวมีหลายเหตุการณ์ครับและหลายเหตุการณ์นี่แหละที่เราจะมาเล่าให้ฟังถึงวันแม่ที่เป็นตำนานของยุคชาชาชาเวอร์ชันแรกว่าเป็นอย่างไรไปย้อนดูกันกับจอแก้วขอเล่า อี พี นี้ครับ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับในรายการชิงร้อยชิงล้านชาชาชายุคช่องสามนะครับตอนนั้นนี่ในภาพเลยนะครับพี่หม่ำกับพี่เท่งแต่งตัวล้อเลียนคุณปัญญากับมยุราอย่างสนุกสนานนะครับแต่หารู้ไหมว่า มันก็มีช่วงเซอร์ไพรส์ครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าออกมาแต่งตัวล้อเลียนอย่างเดียวมีเซอร์ไพรส์ครับก็ในในเทปนั้นเป็นเทปวันแม่ฮะก็เชื้อเชิญคุณแม่ของผู้แข่งขันพิธีกรกันชนิดที่ว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวอย่างคนแรกนี่คุณแม่ของพี่ตั๊กมยุราโผล่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็ เมาส์เผาขนอย่างเมามันนะครับ ถัดมาเป็นคุณแม่ของพี่เท่งเถิดเทิงนะครับ นี่โผล่มาเซอร์ไพรส์ คนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณที่ทำให้พี่เท่งอยู่ในวงการมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ นอกจากพิธีกรแล้วก็พี่หม่ำพี่เท่งโดนเซอร์ไพรส์กันแล้วนะครับ คุณแม่ของทีมผู้แข่งขันก็โดนเซอร์ไพรส์ด้วยอย่างพี่ออสโอภาส คุณสุรชาติสมบัติเจริญอ่าก็โดนเซอร์ไพรส์ด้วย แต่ที่หนักสุดก็คือคุณแม่เมาส์สุดาชื่นบานก็โผล่มาเซอร์ไพรส์ทั้งพี่แหม่มพัชริดาแล้วก็โมเมนภัสสรด้วยนะครับ คุณแม่ของเสี่ยตาก็โผล่มาเซอร์ไพรส์ครับ นั่งชมลูกทำหน้าที่พิธีกรอยู่ดีๆก็ถูกโดนพี่หม่ำครับ ก็ถูกพี่หม่ำนั่นแหละครับ เชิญตัวขึ้นไปโผล่เซอร์ไพรส์ด้วย แต่มีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะจดจำในเทปวันนั้นกันได้ดีก็คือคุณแม่ของพี่หม่ำนะครับ เนื่องจากว่าท่านได้จากไปนานแล้ว ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเป็นความทรงจำที่ทำให้ลูกผู้ชายที่ชื่อพี่หม่ำจ๊กมกนะฮะต้องมาเล่าให้ฟังกันในรายการ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนน่าจะจดจำกับสิ่งที่พี่หม่ำพูดนะฮะลองไปหาฟังกันได้นะครับ แน่นอนครับว่าเป็นเหตุการณ์วันแม่แห่งชาติที่ครบทุกรสชาติในยุคหนึ่งของชิงร้อยชิงล้านนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกวันแม่ครับ มันก็ต้องมีเซอร์ไพรส์ครับ และไม่ใช่มีแค่เหตุการณ์ในวันแม่ของชิงร้อยชิงล้านชาติชาติในตอนนั้นอย่างเดียว เหตุการณ์ในปี สี่แปด ก็เกิดขึ้นอีกเช่นกัน แต่คราวนี้เป็นเซอร์ไพรส์คุณแม่พี่เท่งนะครับ ลูกๆก็เล่าความรู้สึกต่อคุณคุณแม่พี่เท่งนะฮะซึ่งวันนั้นก็มีพี่เท่งกับพี่ส้มเช้งเล่าความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่ แล้วก็จนถึงช่วงไฮไลท์เด็ดก็คือมอบพวงมาลัยครับ อ่าทำพิธีเหมือนวันแม่ไงอย่างที่บอกว่าทุกๆวันแม่ก็จะมีพวงมาลัยพวงเขาเรียกว่าดอกมะลิแทนสื่อความรักที่มีต่อคุณแม่นะครับ แต่ปรากฏว่าไอ้ดอกพวงมาลัยที่ว่านั้น มันมีอะไรเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ชนิดหนึ่งนะฮะ วงแตกกันทั่วหน้าครับ ลองไปหาดูกันได้นะครับ ทั้งเหตุการณ์ในเทปวันแม่ที่เป็นไฮไลท์บางส่วนในช่วงขุดขึ้นมาหากับเหตุการณ์ที่ผมบอกไปก็คือพวงมาลัยวันแม่ชุลมุนนะฮะ ลองไปหาดูกันได้ที่ช่อง YouTube แก๊งสามช่า Unofficial ครับ